ไป โอ้ วันนี้ไม่มีแต่ไก่อ่อนๆเว้ยเฮ้ยกระดูกกรุบๆเลยวะโอ้โห น้องสาวมาอยู่บ้านพี่ไหมจ้าน้องสาวโอ้โหโอ้เธอขมปี นี่เร็ว นี่เร็วน้องสาวเร็วมาหาพี่หน่อยหนูบ้านพี่ดีกว่า มาดิ
พวกนักโทษใหม่ครับโก
บ้านพี่ดีกว่า เฮ้ยเลี้ยวมาเลยเชื่อผมดิ
สนุกกันมากไง เฮ้ย มองอะไรของมึงวะ ไอ้เบิ้ม
ครับนาย
ฝากด้วย
ครับนาย มึงจะยืนเซ่ออยู่ทำไมวะไม่รีบเอาของไปเก็บ หรือมึงจะให้กูอุ้มไป ไอ้เทพ
ครับพี่
เอามันไป ไปเซ่
ใจเย็น
เบาๆพี่เดี๋ยวช้ำหมดไปดิ
หน้าหวาน
ไปสิวะ
ใจเย็นหน่อยก็ได้พี่โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรเธออะไร ว่าไงโอ้โหมาได้เลย
มึงเดินช้าเอง
เฮ้ย มึงเฮ้ยอะไร กูถามว่ามึงเฮ้ยอะไร มึงสดเหรอ ฮะ มึงจะแน่
โชคดีที่รูปหล่อนั้นไม่ได้อยู่บ้านฝั่งธน ไม่งั้น คงโดนพวยร้อยหวายล่อตายแน่
ใช่ครับกู